สวัสดีครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Hexane นะครับและอยู่ในเกม LineRangers เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เจ้าตัวบาวลูกกิ้งทาสีมานะครับผมผมก็เลย ว่าจะอัพนะครับเป็น hyper ไม่ใช่ hyper อัพเป็น ultra พอนะครับเพราะว่า วัตถุดิบผมได้แค่ ultra นะครับ แล้วก็จะมาดู skill กันคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไป พี วี พี กันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมขออัพเป็น ultra ก่อนนะครับ ก็วัตถุดิบก็พร้อมนะครับผม อัพจากบาวลูกกิ้งทาสีกลายเป็นอ่าบาวลูกกิ้งสีสดใสนะครับทุกคน โอเค ก็หลายๆคนนะครับ อาจจะคิดว่าเหมือนมันเหมือนบาวโมจินะครับ ทุกคนก็อย่าไปล้อเขานะครับจริงก็เหมือนจริงแหละ <laughs> มันก็คือบาวโมจิที่เปลี่ยนจากค้อนนะครับเป็นลูกกิ้งนะครับผม ส่วนเกียร์ผมว่าผมจะใส่ค้อนนะครับ เป็นเกียร์ฟรีนะครับทุกคน ค้อนอ่าแล้วก็โล่ก็ได้นะครับผมจะใส่โล่ดีกว่าเอ้ย มัน แร่มันพันเจ็ดเลยนะครับทุกคน ผมใส่รองเท้าดีกว่านะครับ แร่พันเจ็ดผมใส่รองเท้าเลยนะครับทีนี้ แล้วก็กระเป๋านะครับทุกคน โอเคก็ใส่ตามกันได้นะครับถ้าใส่เป็นโล่ผมกลัวว่าแร่มันจะเยอะเกินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอัพอ่าเลเวลกันดีกว่านะครับแล้วมาดูค่า status กันคร่าวๆนะครับผม โอเคผมน่าจะมีเลียวนาร์ดอ่ะมีอยู่นะครับผม โอเค ผมเสียดายอะแปดดาวผมขอเอาเป็นแบบ Ranger ได้ไหม Ranger แบบเกลือๆนะครับผม โอเคแป๊บสักครู่นะครับทุกคน ก็ โอ้ high elf ผมดองไว้เยอะมากนะครับ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนเลยนะครับทุกคน อ่ะผมใส่ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมเป็นตัวเกลือนะครับก็ไม่ต้องเสียดายนะครับผม โอเคก็ผมอัดเวลาเดิมนะครับเสียงอาจจะง่วงเหมือนเดิมนะครับอัดตอนนี้นะครับก็ประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดู status กันคร่าวๆนะครับผมผมใส่เป็นค้อนรองค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับเพราะว่าถ้าใส่เป็นโล่นะครับมันจะแบกแร่เกินไปนะครับผม แต่ถ้าใส่โล่มันก็แบกแร่ก็จริงนะครับแต่จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอีก อ่านิดหนึ่งนะครับผมผมเลยใส่เป็นอันนี้ดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องแบกแร่นะ ก็ อ่าเลือดนะครับผมเลือดอยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับทุกคนพลังโจมตีก็อย่าไปหวังนะครับเป็นตัวพาดพลังนะครับผมสายพลังนะครับ อ่าหลบ skill ไม่มีเลยนะครับผมใส่เป็นกระเป๋าก็จะอยู่ที่สี่สิบหกนะครับใช้ skill สามสิบนะครับแล้วก็บวกกับเกียร์ไปนะครับก็กลายเป็นเกือบเกือบแปดสิบนะครับทุกคน ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบจะอยู่ที่เก้าวินะครับ ก็แร่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับทุกคน โอเคสำหรับ skill แรกนะครับผม สร้างความเสียหาย สามพัน นะครับแล้วก็ทำให้กระเด็นถอยหลังนะครับไม่มีทะลุนะครับทุกคน skill สองนะครับสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับ สามหมื่น นะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เปลี่ยนหลบหลีกเป็นหลบทักษะนะครับ แล้วก็ skill แรกควรมีทะลุนะครับผม มันจะใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามีทะลุนะครับผม มันจะเป็นตัวที่ สามารถปั้น max ได้นะครับทุกคน ส่วนความสามารถ hyper นะครับ เป็นลดพลังลดความเสียหายจากขีปนาวุธนะครับทุกคน ก็ อืม ก็ก็โอเคนะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โอเค อ่าความเร็วในการโจมตีปกตินะ ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดู skill กัน ดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเค skill แรกจะเป็น skill damage skill สองจะเป็น skill อ่า เชิงเชิง support นิดหนึ่งนะครับผม เอาเป็นด่าน อ่ะอันนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค ก็ตอนนี้นะครับได้ buff อ่ะผมไม่มั่นใจว่ามัน buff อะไรนะครับผม buff ประจำเดือนนะครับ โอเคขอปิด auto ก่อนนะครับ มาตอนนี้แร่อ่ะ buff ไอ้นี่นะครับ buff ประจำประจำเดือนน่าจะลดแร่นะครับทุกคน โอ้โห อันนี้คือ skill หนึ่งใช่ไหมครับทุกคน อ๋อ นี่คือ skill หนึ่งนะครับผม อ่า นี่ตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดาก็จะโยนโยนถังสีนะครับทุกคน โยนถังสีไปนะครับ แล้วไม่ออก skill เลย ออก skill หน่อยครับพี่ อือหือเขาตีธรรมดาอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรียกอีกตัวไปนะครับ ทุกคนดูนะครับ อ่า อันนี้ skill สองไอ้ skill หนึ่งนะครับผม ใช่ปะ อันนี้คือ skill สองใช่ใช่ใช่ทุกคน ผมงงๆแล้ว skill มันมันเป็น damage ทั้งคู่นะครับทุกคน อ่า อันนี้ skill สองนะครับ ใช่ใช่ใช่ skill แรกน่าจะเป็นการไถลูกกลิ้งนะครับทุกคน แล้วก็ skill สองจะเป็นทุบลูกกลิ้งนะครับ ก็ สวยงามนะครับผมว่ามันสวยงามมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไป พี วี พี กันดีกว่านะครับผม ก็ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่านะครับว่า พี วี พี จะมีประโยชน์ขนาดไหนนะครับผม จะเอามายืนแทน พวกจระเข้ได้หรือเปล่านะครับผม มาลองดูกันนะครับ ระยะยืน เป็นเป็นแท้งชนเลยนะครับผม เป็นตัวชนแบบ ของแท้เลยนะครับทุกคน ทำไมเมื่อกี้ผมไม่กดโล่วะ ผมก็งงเหมือนกันนะ ทุกคนดูนะครับ อันนี้ไถนะครับผมพลาดไปแล้วหนึ่งดอกนะครับผม <laughs> ทุกคนก็อย่าหวังอะไรกับตัวแบบ ตัวธรรมดาเลยนะโอ้ยทำไมผมสู้ไม่ได้วะ <laughs> ผมสู้ไม่ได้ มาถึงก็โชว์แบบ มาถึงก็โชว์แบบโชว์โชว์แพ้เลยนะครับทุกคน บาวไฟเขาน่าจะเกียร์แน่นอยู่เหมือนกันนะครับผม ตีไม่เข้าเลยนะครับทุกคน ดูดิบาวไฟเขาตัวเดียวเลยนะครับทีมเขานะครับ ก็รอแสงมืดนะครับ เอ้ยรอธาตุมืดนะครับ กลางเดือนนะครับ น่าจะมานะครับผม ไม่น่าจะปล่อยให้เราเกอร์กับแชมเปี้ยน เอ้ยไม่ใช่แชมเปี้ยนอีกแชมเปี้ยนอีกแล้ว ไม่น่าจะปล่อยให้เราเกอร์กับ Ranger ที่มันไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับผม Ranger มันไม่น่าแบบไม่น่าประทับใจขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ เอ็ดเวิร์ดแสงนะทุกคน โอเค น่าจะพลิกได้อยู่นะครับ ตานี้นะครับผม บาว บาวผมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ตายเลยนะครับ หรือเปล่า นี่ทุบไปแล้ว ถ้าถ้าใครสังเกตจะออก skill อยู่เหมือนกันนะครับผม แต่มันไม่มีค่าแบบออก skill แบบแบบที่เป็นแบบเป็นค่า standard มาเลยนะครับ มันต้องใส่เกียร์นะครับผม ก็ เอาจริงๆนะครับผม ตัวนี้มันน่าจะเน้นที่ skill มากกว่านะครับ แต่มันไม่ให้ skill มาเลยนะ ไม่ให้ค่าแบบ ออก skill มาเลยนะครับ ก็ ต้องใส่แบบพวกเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ที่แบบเพิ่มอัตราการใช้ skill เยอะๆหน่อยนะครับทุกคน หรือไม่ก็อาจจะใส่เป็นธนูเหรอ มันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวแบบ มันเป็นตัวชนนะครับ ไม่ควรใส่ธนู ก็ทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามันไม่ค่อยจะออก skill เท่าไหร่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเกียร์นะครับ มันน้อยไปหน่อยนะครับผม อ่ะ ทีมเขาก็มีเหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมโดนก๊อปไปนี่หว่า แต่ผมว่ามันออกแบบสวยงามมากเลยนะครับ แบบ มันน่าใช้นะครับทุกคน นี่ทุบไปแล้วนะครับ ผมว่ามันน่าใช้มากนะครับ ถึง skill มันจะ ไม่ครบเครื่องนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ปั้น max นะครับทุกคน แนะนำนะครับไปปั้นพวก บาวไฟจระเข้นะครับผม พวก อ่าคนที่เด็กประถมนะครับ มันมีประโยชน์มากกว่านะครับ skill มันอรรถประโยชน์มากกว่านะครับผม โอเค หาทีมที่มันสู้พอสู้ได้หน่อยนะครับ อืม ทีมนี้มี ขอกินน้ำหน่อยนะครับ มีริ้วนะครับ มีไอนะครับผม อ่ะ ลองดูดีกว่านะครับ เฮ้ย ไม่ได้ ผมไม่ได้เอาการบินมานะครับ และการบินผมก็ใช้ประโยชน์ได้ที่ไหนนะครับทุกคน โอเคมา อีกทีมทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับ สู้ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมารีวิวกัน นะครับ <coughs> ก็เดือนนี้นะครับลดแร่นะครับผม น่าจะใช่นะครับ ตอนนี้แร่ผมก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับทุกคน ถือว่ากำลังดีเลยนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับผม อาจจะได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับทุกคนที่แบบ พอเล่นได้นะครับ เดือนหน้าก็ แป้วแววแววแววแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นตัวเก็บสะสมแล้วกันนะครับ โอเค ขออนุญาตกดคูณสองนะครับ ผมรู้สึกว่าจะเรียกตัวไม่ทันนะครับผม ขออนุญาตแช่นะครับผม โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคสวยสวย อ่าโอเคครับผม ดาวินชีผมแบกอะ <laughs> ดาวินชีก๊อปบาวนักมายากลฝึกหัดมานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับบาวโมจินะครับ ไม่ใช่บาวโมจิผมเผลอเรียกบาวโมจิแหละสำหรับอ่าบาวลูกกิ้งนะครับลูกกิ้งสีสดใสนะครับอัลต้านะครับทุกคน ก็ ผมว่ามันเอามาแก้ขัดได้นะครับสำหรับทีมที่ไม่ได้ อยู่ลีกสูงนะครับทุกคนก็เอาตัวอื่นมาล้างอมตะแทนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ damage ไปเลยนะครับผม damage หนักอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับธาตุสายพลังนะครับผม โอเค แต่เป็นธาตุน้ำนะครับ ผมไม่ค่อยโอเคกับธาตุน้ำเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นธาตุไม้นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนิดหนึ่งนะครับผมก็เป็นกำลังใจดีๆมากเลยนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับผม